สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทิดแพงทางช่องพิญญาสตอรี่วันนี้ รายการสตอรี่คนดังขอเสนอ กำเนิดราชวงศ์ชิง สู่จักรพรรดิคังซี ราชวงศ์ชิงนี้ถือเป็นราชวงศ์ที่มีอายุยาวนานมาก จนถึงยุคผลัดเปลี่ยนแผ่นดินของประเทศจีนถือว่าเป็นราชวงศ์สุดท้ายก็ว่าได้นะครับ ราชวงศ์ชิงไม่ได้ก่อตั้งโดยชาวฮั่น ซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่ของประเทศจีน แต่เป็นชาวแมนจู ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตแมนจูเรีย และราชวงศ์ชิงนี้ก็ปกครองแผ่นดินจีนต่อจากราชวงศ์หมิง นับตั้งแต่คริสตศักราช 1636 ถึงคริสตศักราช 1912 ราชวงศ์ชิงนั้นได้ก่อตั้งโดยชนเผ่าหนูเจิน โดยตระกูลอ้ายซินเจียวหลัวเป็นผู้นำ ตั้งอยู่ในดินแดนแมนจูเรียในปลายศตวรรษที่ 16 หนูเอ๋อฮาซื่อ ซึ่งเป็นผู้นำเผ่าหนูเจิน ได้แข็งข้อไม่ยอมขึ้นกับราชวงศ์หมิง และได้จัดตั้งกองทัพ 8 กองธงขึ้น ซึ่งเป็นกองทัพที่รวมเผ่าต่างๆเข้าด้วยกัน อันได้แก่ชาวหนูเจิน ชาวจีนฮั่น และชาวมองโก หนูเออฮาซื่อได้รวมเผ่าหนูเจินเป็นปึกแผ่นและเปลี่ยนเป็นชื่อแมนจู หนูเออฮาซื่อถือได้ว่าเป็นผู้นำชาวแมนจูคนแรกที่ได้ถือโอกาสรวบรวมกำลังพลในปีคริสตศักราช 1637 หวังไท่จี้ โอรสของหนูเออฮาซื่อ ได้นำกองทัพขับไล่กองทัพราชวงศ์หมิงออกจากคาบสมุทรเหลียวตง และก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นชื่อว่าราชวงศ์ชิง ในปีคริสตศักราช 1636 ได้เกิดกบฏชาวนานำโดยหลี่จือเฉิง นำกำลังเข้ายึดกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของราชวงศ์หมิง นำไปสู่การล่มสลายของชาวราชวงศ์หมิง หลี่จือเฉิงได้ตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิก่อตั้งราชวงศ์ชุนขึ้นมาแทน ในขณะเดียวกันผู้นำราชวงศ์ชิง จักรพรรดิซุนจือได้เริ่มนำกองทัพลุกลานแผ่นดินจีนและล้อมปักกิ่ง อูซานกุ้ยแม่ทัพราชวงศ์หมิงผู้ทรยศได้แอบติดต่อกับกองทัพแมนจูลับๆและเปิดประตูป้อมด่านซันไห่ทำให้กองทัพแมนจู 8 กองธงนำโดยตัวเอ๋อกุนเข้ายึดกรุงปักกิ่งได้สำเร็จ ราชวงศ์ซุนล่มสลายในที่สุด เมื่อกองทัพแมนจูเข้าบุกยึดกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นอดีตราชธานีของราชวงศ์หมิงได้ จักรพรรดิซุนจือได้สถาปนา จักรวรรดิต้าชิง แต่ในระยะแรกของการปกครองราชวงศ์ชิง ชาวแมนจูได้เรียกตำแหน่งจักรพรรดิของตนว่าข่าน ตามแบบมองโก จักรพรรดิแมนจูยังทรงให้การอุปการะอุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาพุทธแบบทิเบต ราชวงศ์ชิงปกครองโดยใช้รูปแบบขงจื้อ แต่ในการปกครองนั้นยังมีชาวจีนฮั่นที่ต่อต้านการปกครองของชาวแมนจูอยู่ และได้รวมตัวกันเป็นอาณาจักรหมิงใต้และได้เกิดกบฏสามเจ้าศักดินา ของอู่ซานกุย แต่ก่อกบฏของชาวฮั่นได้ถูกทางการราชวงศ์ชิงปราบปรามได้สำเร็จ ในรัชสมัยแห่งจักรพรรดิคังซี พ.ศ. 2204 ถึง 2265 ภายหลังการต่อต้านของชาวฮั่นนั้นทำให้ราชวงศ์ชิงหันมาใช้นโยบายประนีประนอมและผ่อนปลน โดยอนุญาตให้ชาวฮั่นมีสิทธิสอบจอมหงวนเข้ารับราชการ และมีสิทธิเท่าเทียมกับชาวแมนจูได้บางอย่าง ในรัชสมัยจักรพรรดิเฉินหลงถือเป็นยุคทองที่รุ่งเรืองของราชวงศ์ชิง พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะขยายอาณาเขตของจักรวรรดิต้าชิงโดยรวมเอเชียกลางและบางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่พม่าและเวียดนาม ซึ่งนำไปสู่การรบครั้งยิ่งใหญ่หรือที่เรียกว่า10การทัพใหญ่ ตลอดรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง มีการใช้ระบบ รัฐบรรณาการ โดยจะมีการเรียกเครื่องราชบรรณาการจากบรรดาประเทศเพื่อนบ้าน ในปลายสมัยของราชวงศ์ชิงถือว่าได้เป็นยุคตกต่ำของราชวงศ์การปกครองของราชวงศ์เป็นไปด้วยความล้มเหลวเกิดการฉ้อโกงสังคมเสื่อมโทรมภาวะอดอยากอีกทั้งต้องประสบกับการถูกลุกรานจากบรรดาชาตินักล่าอาณานิคมเนื่องจากในขณะนั้นเกิดจักรวรรดินิยมและลัทธิล่าอาณานิคมขึ้น ประเทศตะวันตกในยุโรปได้เริ่มล่าอาณานิคมในเมืองจีนโดยมีจักรวรรดิอังกฤษเป็นชาติแรก อังกฤษได้นำฝิ่นมามอมเมาชาวจีนทำให้ราชสำนักชิงอ่อนแอนำไปสู่สงครามฝิ่นถึง2ครั้ง ซึ่งราชวงศ์ชิงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทำให้ต้องสูญเสียเกาะฮ่องกงแก่อังกฤษ อีกทั้งต้องทำสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมจำนวนมากกับชาติตะวันตก และจีนต้องเสียเกาะมาเก๊าให้กับโปรตุเกส รวมถึงเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ราชวงศ์ชิงยังพ่ายแพ้สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่1ซึ่งทำให้จีนสูญเสียเกาหลีและเกาะไต้หวันแก่ญี่ปุ่น อีกทั้งการเกิดกบฏนักมวยในปีพ.ศ.
2442 ทำให้ชาวจีนรู้สึกอัปยศอดสูเป็นอย่างมาก จักรพรรดิกวางสู่ ได้ทรงพยายามทำการปฏิรูปพัฒนาประเทศให้ทันสมัย แต่แผนการของพระองค์กลับถูกทำลายลงได้ โดยพระนางซูสีไทเฮา ซึ่งถือเป็นผู้ขัดขวางการพัฒนาสู่สมัยใหม่ของจักรวรรดิต้าชิง ตลอดระยะเวลาที่ราชวงศ์ชิงระส่ำระสาย เป็นประเทศล้าหลังและวุ่นวาย ชาวจีนถูกชาวตะวันตกและญี่ปุ่นขนานนามว่า ขี้โรคแห่งเอเชีย ทำให้ชาวจีนบางส่วนต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีของประเทศ โดยมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศให้เจริญและเป็นประชาธิปไตย โดยมีขบวนการถงเหมิงฮุย โดยมีดร.ซุนยัตเซนเป็นผู้นำ ราชวงศ์ชิงครองแผ่นดินจีนจนถึงปี พ.ศ. 2454 เกิดการปฏิวัติชินไห่ ซึ่งเป็นการลุกฮือต่อต้านราชวงศ์ชิง ราชวงศ์ชิงถูกยึดอำนาจในปีนั้น และในพ.ศ. 2455 จักรพรรดิผู่อี้ จักรพรรดิองค์สุดท้าย ถูกบังคับให้สละราชสมบัติ ถือเป็นจุดอวสานของราชวงศ์ชิง และการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งเป็นเวลานับ 5,000 ปีของประวัติศาสตร์จีน ถงเหมิงฮุยได้เปลี่ยนแปลงประเทศ นำไปสู่การปกครองแบบระบบประชาธิปไตย และมีชื่อว่าสาธารณรัฐจีน เรื่องราวประวัติราชวงศ์ชิง สู่จักรพรรดิคังซียังไม่จบนะครับ ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้เพื่อนๆกลับมารับชมรับฟังกันได้ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพิญญาสตอรี่ช่องนี้มีแต่เรื่องเล่า เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดผมทิดแพงกับขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้ และฝากรายการสตอรี่คนดังไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ